กับข้าวเค็ม 1 เดียวที่เพื่อนยังไม่เคยได้ลอง ใส่เกลือ เกลือแกงหรือเกลือบริโภค เกลือเสริมไอโอดีน น้ำเดือดแล้วนะครับ ผักที่ผมจะต้มวันนี้ก็คือผักกาดขาวนะ นี่ผักกาดขาว ปลอดภัย แต่ก็ไม่ปลอดสาร เพราะผักทุกวันนี้มันไม่ปลอดสารอยู่แล้ว แต่อันนี้คือปลอดภัย ไม่ใช่ไม่ใช้สารเคมีนะ ใช้แต่ปลอดภัย แล้วผมปลูกเองกินเอง ผมใช้สารเคมีแค่นิดเดียว แต่ถ้าที่ขายตามท้องตลาดก็สารเคมีก็เต็มๆนะครับ ก็คนสักหน่อยนะครับ ก็เมนูนี้ก็ไม่มีเนื้อนะ ปรุงรสด้วยเกลือ นี่เป็นกับข้าวต้นตำรับของม้งเลยนะ เดือดแล้วนะครับ ก็มาชิมว่าเค็มแล้วหรือยัง เป่าก่อนนะ เค็มได้ที่แล้วนะครับ ก็ไม่ปรุงรสอะไรเพิ่มนอกจากเกลือนะ ก็สุกได้ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือกับข้าวเค็มของม้งนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ใช้ผักทุกชนิดต้มได้นะครับ เมนูนี้นะครับ ง่ายๆ เพื่อนๆก็ลองไปทำดู